หงส์แดงลิเวอร์พูลออกสตาร์ทศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยชัยชนะ หลังเปิดบ้านพิชิตแอตเลติโกมาดริดสุดมัน สามต่อสอง เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยที่ได้ประตูชัยช่วงนาทีบาปอีกแล้ว และนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ที่แอนฟิลด์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อลิสซองเบเกอร์ หก คะแนน เสีย สอง ประตูและบางจังหวะออกบอลไม่ค่อยดี ทำให้เพื่อนเล่นยาก เจเรมี่ฟริมปง หก คะแนน เพิ่งหายเจ็บกลับมา การเล่นจริงยังไม่ได้ตามมาตรฐาน แต่ก็มีจังหวะน่าจะทำประตูได้ช่วงครึ่งแรก อิบราฮิมาโกนาเต้ เจ็ดจุดห้า คะแนน ช่วยเกมรับได้ดี มีความแข็งแกร่ง โดดเด่นลูกกลางอากาศ ถือเป็นเกมที่ดีสำหรับเจ้าตัว เฟอร์จิล ฟานไดค์ กัปตันทีม เก้า คะแนน เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับกัปตันทีมหงส์แดง เพราะนอกจากสวมบทฮีโร่มงประตูชัย สามต่อสอง ในนาทีที่ เก้าสิบ บวกสอง แล้ว เกมรับก็ทำได้ดีมากๆอีกด้วย โดยเฉพาะการยืนตำแหน่ง คอยจัดการลูกครอสของทีมตราหมี แอนดี้โรเบอร์สัน เจ็ด คะแนน ได้ชื่อเป็นคนทำประตูช่วยทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ เกมรับใช้ได้ แต่เกมรุกมีส่วนร่วมน้อยไปหน่อย ไรอันกราเฟนแบร์ก แปด คะแนน เป็นอีกคนที่ฟอร์มดีในเกมนี้ โดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกที่เด่นทั้งรับและรุก เป็นคนเรียกฟรีคิกให้ทีม ซึ่งนำไปสู่การได้ประตู หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนแอสซิสต์ให้ซาร่าหลุดเข้าไปกดลูก สองต่อศูนย์ และยังมีสร้างโอกาสสวยๆให้เห็นอีก สองสาม ครั้ง ฟอเรียน วิฟส์ หกจุดห้า คะแนน ยังคงเล่นไหลจังหวะไปหน่อย แต่บางเพลย์ก็ทำได้ดี สร้างโอ